ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจและสำคัญมาก นั่นก็คือจิตใต้สำนึกคืออะไร จิตใต้สำนึก หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Subconscious เป็นส่วนหนึ่งของจิตที่ไม่ได้รับการตระหนักรู้โดยตรงจากจิตสำนึกของเรา แนวคิดนี้ถูกพัฒนาโดย ซิกมันด์ ฟรอยด์ นักจิตวิทยาชื่อดังที่เชื่อว่าจิตใจมนุษย์แบ่งออกเป็นสามส่วนหลักๆ คือ จิตสำนึก จิตใต้สำนึก และจิตไร้สำนึก ลองนึกถึงภูเขาน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในน้ำ ส่วนที่อยู่เหนือน้ำคือจิตสำนึกของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่เราตระหนักรู้และควบคุมได้ แต่ส่วนที่อยู่ใต้น้ำซึ่งใหญ่กว่ามาก คือจิตใต้สำนึกและจิตไร้สำนึก จิตใต้สำนึกมีบทบาทสำคัญในการเก็บข้อมูล ความทรงจำ และประสบการณ์ที่ผ่านมาของเรา บ่อยครั้งที่มันแสดงออกผ่านความฝัน ความรู้สึก หรือปฏิกิริยาทางอารมณ์โดยที่เราไม่รู้ตัว เราสามารถสื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้ผ่านวิธีต่างๆ เช่น การทำสมาธิ การสะกดจิต หรือแม้แต่การเขียนบันทึก การเข้าใจและทำงานร่วมกับจิตใต้สำนึก สามารถช่วยให้เราพัฒนาตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมาย การจัดการกับความเครียด หรือการสร้างชีวิตที่ดีขึ้น หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องของจิตใต้สำนึกได้ดีขึ้น ไม่มากก็น้อย หากคุณมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ